Pig, pig, bok, bok, big, bok, pencil, pen, pineapple, pig, bok, pig, better, bok, bok, pig.
วันนี้เราจะมาขุดคุยประเด็นที่เอ่อเรียกว่าใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลย เวลาอยู่บนถนนเมืองไทยอะครับ ก็คือเรื่องวินัยจราจรนี่แหละครับทำไมทำไมมันถึงดูเป็นปัญหาแบบ แก้ไม่ตกสักทีเนาะ ข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็มีเยอะเลยครับ มีทั้งบทความที่วิเคราะห์พฤติกรรมคนขับเลยนะอ่ามีงานวิจัยที่มองไปถึงโครงสร้างนู่นเลย การบังคับใช้กฎหมาย หรือแม้แต่คลิปที่เขาเปรียบเทียบกับเมืองนอกอะครับ เราจะมาลองประติดประต่อภาพรวมกันดูว่า เอ๊ะ อะไรมันคือสาเหตุจริง ๆ ที่ทำให้ถนนบ้านเราเป็นแบบนี้ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะเข้าใจรากของปัญหานะครับ ไม่ใช่แค่แบบมานั่งบ่นว่าใครขับรถแย่ยังไง แต่จะมองให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกว่า เออ ระบบเอยกฎหมาย วัฒนธรรม หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เนี่ย มันส่งผลต่อพฤติกรรมเรายังไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดประเด็นแรกด้วยข้อมูลที่ เอ่อ เรียกว่าน่าตกใจเหมือนกันนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเคยติดอันดับโลกเลยนะ เรื่องสถิติอุบัติเหตุทางถนนที่แบบค่อนข้างแย่ แล้วในอาเซียนเองเนี่ยเราก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงที่สุดด้วยครับแล้วข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ก็บอกตรงกันเลยว่า ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เอ่อประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ครับ อันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆเลยนะ เราต้องมาดูกันครับว่าทำไม ประเด็นแรกเลยที่ต้องคุยกันเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องพฤติกรรมแล้วก็ทัศนคติของคนขับขี่นี่แหละครับ คือจากข้อมูลที่เรามีอะครับ มันก็ชี้ให้เห็นพฤติกรรมเอ่อที่เจอบ่อยๆบนถนนบ้านเรานะ หลักๆ ก็จะมีไม่กี่อย่างที่มันสะท้อนปัญหาใหญ่กว่านั้น อย่างแรกเลยก็เรื่องใจร้อนนี่แหละ ไม่ค่อยเคารพสิทธิ์คนอื่นเท่าไหร่ ขับจี้ท้ายปาดหน้าเปลี่ยนเลนปุ๊บปั๊บขอแค่ตัวเองได้ไปก่อน อะไรแบบเนี้ยครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกเอ่อความประมาท ความไม่รับผิดชอบอย่างเมาแล้วขับเนี่ย ซึ่งข้อมูลบอกว่าหลายคนทำเพราะขี้เกียจกลับมาเอารถตอนเช้า อะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้ก็เจอบ่อย
หรืออย่างการใช้โทรศัพท์มือถือตอนขับรถ อันนี้ก็อันตรายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะโทรจะแชทเนี่ย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องไม่ใส่หมวกกันน็อก ขับเร็วในเขตชุมชนอะไรพวกนี้ด้วยครับ คือเหมือนมองข้ามความปลอดภัยไปเลย ทั้งของตัวเองของคนอื่นด้วย
อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือ การฉวยโอกาสหรือที่แบบชอบเนียนเอาเปรียบคนอื่นนะครับ เช่นแซงคิวตอนรถติดติดๆขับย้อนศร ขี่บนทางเท้า หรือจอดในที่ห้ามจอดอะไรพวกนี้
ค่ะ พฤติกรรมพวกเนี้ยเอาจริง ๆ นะคะ มันเหมือนเป็นแค่ส่วนยอดๆของภูเขาน้ำแข็งเลย ที่น่าสนใจคือข้อมูลที่เขาชี้ว่าเออส่วนหนึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เราคุ้นๆกันนี่แหละค่ะ คือวัฒนธรรมหยวนหยวนๆหรือการผ่อนปรนแบบเออเลือกปฏิบัตินิดนึง คือถ้ามันเป็นประโยชน์กับตัวเองก็อาจจะมองข้ามกฎเกณฑ์ไปก่อน ไม่ค่อยได้คิดถึงผลกระทบต่อส่วนรวมเท่าไหร่ แล้วมันก็ประกอบกับเรื่องเอ่อการขาดความรู้ความเข้าใจในกฎจราจรจริง ๆ จังๆ ด้วยนะคะ อย่างเรื่องง่ายๆ เช่นเส้นทึบอะค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้ความหมายจริง ๆ ของมันก็ได้นะว่าเออเส้นทึบสีขาวเนี่ยเขาห้ามเปลี่ยนเลนเด็ดขาดเลยนะ ในจุดอันตรายอันตราย หรือเส้นทึบสีเหลืองมันเป็นเขตห้ามสำหรับรถทั่วไปนะ อะไรแบบเนี้ยหรืออย่างป้ายหยุดที่บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะแค่ชะลอชะลอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แค่ชะลอชะลอ
แต่ในหลาย ๆ ประเทศคือต้องหยุดนิ่งสนิทจริง ๆ เพราะมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยโดยตรงเลย พอความเข้าใจพื้นฐานมันไม่แน่นพอ แล้วการบังคับใช้ก็อาจจะไม่ได้จริงจังมาก มันก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ ซึ่งผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมันมหาศาลเลยนะคะ มีข้อมูลจาก บี แอล ที Bangkok ที่เขาอ้างในบทความหนึ่ง บอกว่าคนไทยเสียชีวิตบนถนนปีหนึ่งกว่า สองหมื่น คน
ปีละสองหมื่นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เฉลี่ยแล้วก็ชั่วโมงละประมาณ สองถึงสาม คนเลยนะ
โห
แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกเป็นแสนๆคน กลายเป็นผู้พิการถาวรไปเลยก็ปีละราวๆหกหมื่น คน คิดเป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจนี่กว่า ห้าแสนล้านบาทต่อปีเลยนะคะ ตัวเลขสูงมาก
โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างที่บอกไปตอนต้น กลุ่มที่เปราะบางเสี่ยงที่สุดก็คือผู้ใช้มอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ
อืม พอพูดถึงเรื่องกฎจราจรแล้วก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ คือจริง ๆ แล้วพรบจราจรทางบก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่เป็นกฎหมายหลักของเราเนี่ย เอาเข้าจริงมันค่อนข้างละเอียดแล้วก็ครอบคลุมมากเลยนะ มีระบุชัดเจนเลย อย่างเรื่องรถต้องหยุดให้คนข้ามทางม้าลายเนี่ย ถ้าฝ่าฝืนก็มีโทษปรับตั้ง หนึ่งพัน บาทเนี่ย แต่คำถามคือ ในชีวิตจริงอะครับ มีใครบังคับใช้กฎข้อนี้แบบจริง ๆ จัง ๆ บ้าง หรือว่าคนขับรถเองเนี่ยกี่คนที่จะทำตามจริง
นั่นแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย มันชี้ให้เห็นเลยว่าปัญหาหลักๆ เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎหมายมันไม่ดีพอหรอก แต่อยู่ที่การบังคับใช้มากกว่าที่มันยังไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่สม่ำเสมอด้วยค่ะ มีบทความหนึ่งเขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากนะคะ เขาตั้งคำถามเลยว่า หรือจริง ๆ ปัญหามันอยู่ที่ระบบกันแน่
ๆ ครับ มีการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดๆ เลยจากคลิป five minutes podcast ที่เขาเล่าประสบการณ์ที่อเมริกาครับ คือการทำผิดกฎจราจรที่นู่นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะครับ ขับรถเร็วเกินกำหนดนิดเดียว เผลอๆ ต้องขึ้นศาล เสียค่าปรับแพงมาก หรืออาจจะต้องโดนส่งไปอบรมกฎจราจรใหม่เลย
อืม
หรือแค่ได้ยินเสียงไซเรนรถพยาบาลรถฉุกเฉินเนี่ย ทุกคันต้องรีบหลบเข้าข้างทางแล้วหยุดทันทีเลย มันเป็นเหมือนปฏิกิริยาอัตโนมัติไปแล้วอะครับ เกิดจากการบังคับใช้ที่มันเข้มงวดจริง
ถูกต้องเลยค่ะ การบังคับใช้ที่ไม่จริงจัง ไม่เท่าเทียมเนี่ย มันสร้างวัฒนธรรมที่คนรู้สึกว่าเออทำผิดก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง หรือถ้าโดนจับขึ้นมาก็อาจจะแบบเคลียร์กันได้อะไรแบบนั้น ซึ่งมีข้อมูลหนึ่งเขาใช้คำว่าซิกแซกอะค่ะ หมายถึงช่องว่าง หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงการจ่ายสินบนเพื่อเลี่ยงการโดนดำเนินคดีไป อะไรพวกเนี้ยมันบั่นทอนความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายมากๆเลยนะคะ
ครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจด้วยนะครับว่า เงินเดือนของตำรวจจราจรในไทยเราเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับที่เอ่อค่อนข้างต่ำนะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียน ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลต่อขวัญกำลังใจในการทำงาน แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการทุจริตได้
อืม ก็เป็นไปได้ค่ะ
นอกจากนี้งานวิจัยยังบอกอีกว่าตำรวจมักจะให้ความสำคัญกับคดีอาชญากรรมมากกว่า แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแบบไกล่เกลี่ยคดีจราจรให้มันจบๆไปเร็วๆอะครับ
ประเด็นนี้มันเชื่อมโยงกับคำถามที่บทความใน The Cloud เขาตั้งไว้ได้น่าคิดมากเลยค่ะว่า ตกลงปัญหาเนี้ยมันอยู่ที่ ดี เอ็น เอ คนไทย หรือมันอยู่ที่ระบบกันแน่ เขามีตัวอย่างสมมุตินะคะ เล่าถึงพี่จ้อย เป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ย้อนศรในไทยเป็นเรื่องปกติเลยทำมา สามสิบ ปี แต่พอได้กรีนการ์ดไปอยู่อเมริกาปุ๊บ กลับเลิกพฤติกรรมนั้นทันทีเลยเพราะอะไร เพราะระบบที่นู่นมันบังคับไงคะว่าต้องเคารพกฎ ถ้าไม่ทำตามคือโดนลงโทษหนักจริงจังแน่
เห็นภาพเลยครับ
ๆ ในทางกลับกันก็มีกรณีชาวต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยนะคะ แรก ๆ มาก็ทำตามกฎดีอยู่หรอก แต่พออยู่ไปๆ เห็นคนอื่นฝ่าฝืนกันเยอะแยะ ตำรวจก็ดูไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่ สุดท้ายก็อาจจะปรับตัวตามสภาพแวดล้อมไปทำผิดกฎตามๆเขาไปด้วยซะงั้น
อ้าว กลายเป็นแบบนั้นไป
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่า ระบบกับการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมคนอย่างมากเลย การบังคับใช้ที่มันเข้มแข็ง สม่ำเสมอ แล้วก็เท่าเทียมกันทุกคนเนี่ยจึงเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการสร้างวัฒนธรรมการเคารพกฎจราจรขึ้นมา
ทีนี้ลองมองไปที่ปัจจัยอื่นบ้างนะครับ อย่างเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน การวางผังเมือง เรื่องนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Political Geography เขาชี้ประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับว่า การออกแบบถนนในบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเน้นไปที่การเพิ่มความจุของถนน คือทำยังไงให้รถวิ่งได้เยอะขึ้น ระบายรถได้เร็วขึ้น หรือให้ผู้ใช้รถยนต์สะดวกสบายเป็นหลัก
อืม
แต่กลับมองข้ามมิติเรื่องความปลอดภัยไปซะงั้น เราสร้างถนนใหญ่ ๆ สร้างทางด่วน สร้างสะพานข้ามแยกเยอะแยะไปหมดเลย แต่กลับละเลยการออกแบบเพื่อความปลอดภัยของคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นที่เป็นกลุ่มที่เสี่ยงสูงสุดเลยนะ อย่างที่ว่าไปขาดเลนเฉพาะที่ปลอดภัย หรือโครงสร้างที่เขาคิดถึงคนกลุ่มนี้จริง ๆ จังๆอะครับ
ค่ะ เหมือนเราสร้างระบบที่มันเอื้อให้เกิดความเสี่ยงกับคนกลุ่มนี้โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ แล้วก็ประกอบกับระบบขนส่งสาธารณะที่ยังไม่ครอบคลุม ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะคะ มันก็ทำให้คนจำนวนมากเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องพึ่งรถส่วนตัว หรือไม่ก็มอเตอร์ไซค์นี่แหละ ซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มจำนวนรถเพิ่มความเสี่ยงบนถนนเข้าไปอีก
ใช่ครับ แล้วเรื่องทางม้าลายกับสะพานลอย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คุยกันเยอะมาก โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์น่าสลดของคุณหมอกระต่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
มีข้อมูลเปรียบเทียบกับต่างประเทศ อย่างในคลิป ห้า minutes podcast เขาก็เล่าว่าหลายประเทศเนี่ย เขาให้สิทธิ์คนเดินเท้าข้ามทางม้าลายก่อนเสมอเลยนะ รถต้องหยุดให้ ส่วนสะพานลอยเนี่ย เขาจะสร้างเท่าที่จำเป็นจริง ๆ เช่น ถนนใหญ่มากๆ หรือจุดที่มันซับซ้อนจริง ๆ เท่านั้น
อืม เพราะมันไม่สะดวกใช่ไหมคะ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุหรือคนที่ใช้รถเข็น
ใช่ครับ การสร้างสะพานลอยเยอะๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไปนะ มันเหมือนสะท้อนว่าเราให้ความสำคัญกับรถยนต์มากกว่าคนเดินเท้าหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนปรัชญาการออกแบบแล้วก็ลำดับความสำคัญจริง ๆ โครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เอื้อต่อความปลอดภัย หรือมันขาดทางเลือกที่ปลอดภัยให้เนี่ยมันก็เหมือนบีบให้คนต้องไปเสี่ยงอยู่ดีอะค่ะ อย่างเรื่องเส้นจราจรที่เราคุยกันไปตอนแรก ๆ การมีเส้นที่มันชัดเจน คนเข้าใจง่าย แล้วทุกคนก็เคารพตามนั้นเนี่ย มันคือโครงสร้างพื้นฐานด้านความปลอดภัยที่สำคัญมากเลยนะ แต่ถ้าเรามีเส้นแต่คนไม่เข้าใจความหมายหรือไม่ทำตาม แล้วก็ไม่มีการบังคับใช้อีก เส้นนั้นมันก็แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย
จริงครับ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นถัดไปเลย คือเรื่องการศึกษา การสร้างความตระหนักรู้ หลายแหล่งข้อมูลพูดตรงกันเลยครับว่า การสอบใบขับขี่บ้านเราเนี่ย มันเหมือนเป็นแค่พิธีกรรมให้มันผ่านๆไปอะ
อืม เหมือนทำให้มันครบขั้นตอนไปงั้นๆ
ใช่ครับ ความรู้ที่ได้จากการอบรมเนี่ยไม่ได้ถูกเอามาใช้จริง หรือไม่ได้สร้างความเข้าใจความตระหนักถึงความสำคัญของกฎจราจรจริง ๆ จังๆ เลย
ค่ะ ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ที่เขาอ้างในงานวิจัยชิ้นนั้น ก็ชี้ปัญหานี้ชัดเจนเลยนะคะว่าประเทศไทยเรามีคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อายุน้อยๆ แล้วก็ไม่มีใบขับขี่เนี่ยเยอะมาก แล้วที่น่ากังวลคือ เรายังไม่มีแผนหรือกลยุทธ์ระดับชาติที่ชัดเจนเลยว่าจะจัดการกับปัญหานี้โดยตรงยังไง การให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องกฎจราจรพื้นฐานอย่างความหมายของเส้นต่างๆ ป้ายสัญญาณต่างๆ เนี่ยก็ยังไม่ทั่วถึงพอ
ครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจจากบทความใน The Cloud ด้วยนะครับ เขาบอกว่าสื่อมวลชนเนี่ยน่าจะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลย ในการสร้างความตระหนักเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องจริงจัง ไม่ใช่แค่เสนอข่าวอุบัติเหตุเป็นครั้ง ๆ ไปอะครับ แต่ต้องช่วยกันผลักดันให้สังคมเห็นว่า นี่มันเป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นวาระที่เราต้องแก้ปัญหาร่วมกัน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วคำว่าการศึกษาในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การท่องจำกฎไปสอบใบขับขี่ให้ผ่านนะคะ แต่มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมความปลอดภัย หรือ safety culture ให้มันเกิดขึ้นจริงในสังคมเราทำให้ผู้ใช้ถนนทุกคน เข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมเราถึงต้องมีกฎเหล่านี้ทำไมการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเรา มันถึงส่งผลกระทบต่อชีวิตคนอื่นได้ มันคือการปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องความรับผิดชอบต่อส่วนรวมการเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ซึ่งเรื่องแบบนี้มันต้องเริ่มตั้งแต่ในโรงเรียน ในครอบครัว แล้วก็ในทุกๆ ส่วนของสังคมเลยค่ะ
ครับผม มาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นภาพที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ซับซ้อนที่สุดด้วย คือปัจจัยเชิงระบบ แล้วก็เรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ มีงานวิจัยที่มองลึกลงไปถึงระดับนโยบาย การบริหารจัดการของภาครัฐเลยทีเดียว งานวิจัยชิ้นสำคัญใน Political Geography ที่เราอ้างถึงไปตอนต้นๆเนี่ยเขาชี้เลยครับว่าปัญหาความไม่ปลอดภัยทางถนนในไทยเราเนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากการปกครองที่อ่อนแอ แล้วก็ความกระจัดกระจายของหน่วยงานที่รับผิดชอบอะครับ คือมีหลายหน่วยงานมากที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าขาดการบูรณาการ ขาดเจ้าภาพหลักที่มีอำนาจ มีทุทุนทรัพย์พอที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปทั้งระบบได้จริง ๆ อย่างจัง
อืม เหมือนต่างคนต่างทำไป
ใช่ครับ นโยบายต่างๆ ก็อาจจะทับซ้อนกันบ้าง หรือขาดความต่อเนื่องไปบ้าง
ค่ะ แล้วพอเกิดอุบัติเหตุรุนแรงขึ้นมา สังคมก็มักจะพุ่งเป้าไปที่ตัวคนขับขี่ก่อนเลย ซึ่งมันก็มีส่วนผูกนะคะ แต่การมองแค่นั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้ผู้มีอำนาจตัดสินใจเชิงนโยบาย เขามุ่งไปที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือหามาตรการที่มันเห็นผลเร็วๆ เพื่อลดกระแสสังคมไปก่อน มากกว่าที่จะลงไปแก้ไขที่รากเหง้าของปัญหาจริง ๆ ที่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ซึ่งมันต้องใช้เวลาต้องมีความมุ่งมั่น และก็ความต่อเนื่องทางการเมืองสูงมาก
ครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจในอดีตด้วยนะครับ ที่เราเน้นการเติบโต เปิดเสรีให้คนเข้าถึงรถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้ง่ายขึ้น แต่กลับไม่ได้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านความปลอดภัย หรือระบบขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพให้มันเพียงพอควบคู่กันไปอะครับ มันก็เลยเหมือนเป็นการซ้ำเติมปัญหาทั้งความแออัดทั้งความเสี่ยงบนท้องถนน
และอีกมิติที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งทั้งงานวิจัยแล้วก็ข้อมูลจาก เอส ซี จี Move เขาเน้นย้ำเหมือนกันคือ เรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่ะ
อืม
คนที่มีรายได้น้อย โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทเนี่ยเขามีทางเลือกในการเดินทางน้อยมาก ๆ เลยนะคะจำเป็นต้องใช้มอเตอร์ไซค์เก่า ๆ ราคาถูก ๆ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัยเท่าที่ควร แล้วก็น่าเศร้าที่คนกลุ่มนี้ล่ะค่ะ คือกลุ่มที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนมากที่สุด มันไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรมส่วนตัวแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างสังคมที่ไม่เท่าเทียมกัน ที่มันผลักให้คนบางกลุ่มต้องไปเผชิญกับความเสี่ยงที่มากกว่าคนอื่น
อืม
ๆ มีคำศัพท์ทางวิชาการคำหนึ่งที่เขาใช้อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้น่าสนใจนะคะ คือ necropolitical ecology ค่ะ
โอ้โห คำยากเลยนะครับ
ค่ะ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ ก็คือ การที่โครงสร้างทางการเมือง นโยบายหรือแม้แต่การที่มันขาดนโยบายที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันไปสร้างสภาวะแวดล้อม ที่ทำให้คนบางกลุ่ม โดยเฉพาะคนจน คนชายขอบต้องเผชิญกับความเสี่ยงต่อชีวิตและความตายบนท้องถนน อย่างไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่เท่าเทียมกันในสังคมค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วปัญหาวินัยจราจร ความไม่ปลอดภัยบนถนนบ้านเรานี่ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าใครขับรถดีไม่ดีเท่านั้นจริง ๆ นะ แต่มันเป็นปัญหาเชิงระบบที่มันโยงใยกันไปหมดเลย ตั้งแต่พฤติกรรมส่วนบุคคล วัฒนธรรม การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่จริงจัง โครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เอื้ออำนวย การศึกษาที่ไม่สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ไปจนถึงเรื่องการบริหารจัดการของภาครัฐ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นปัญหาที่ต้องการการแก้ไขแบบบูรณาการจริง ๆ ในทุกๆ มิติเลย ซึ่งแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลาใช้พลังงานมหาศาลเลยทีเดียว แต่ว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มีข้อเสนอหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ จากบทความใน The Cloud ที่ชวนให้เราคิดต่อได้ เขาลองเสนอว่า หรือเราจะลองเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ในระดับท้องถิ่นดูก่อนไหม
เริ่มจากเล็กๆเหรอครับ ยังไงครับ
เช่น การสร้างหมู่บ้านปลอดการผิดกฎจราจร หรือตำบลตายบนท้องถนนเป็นศูนย์อะไรแบบนี้ค่ะ โดยให้คนในชุมชนเองเลยนะ ทั้งอบต โรงเรียน โรงพยาบาล ตำรวจ ผู้นำชุมชน หรือภาคเอกชนในพื้นที่ มาร่วมกันวางแผนกำหนดเป้าหมาย ลงมือทำแล้วก็วัดผลกันเองทำให้เรื่องนี้มันเป็นวาระของท้องถิ่น ที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันนะคะ
อืม ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะคำถามทิ้งท้ายที่น่าจะลองไปขบคิดกันต่อก็คือ แนวทางแบบนี้ที่เน้นการมีส่วนร่วมจากฐานรากจากชุมชนเองเนี่ย มันจะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในภาพใหญ่ แล้วก็สร้างระบบที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนบนท้องถนนในประเทศไทยได้จริงหรือเปล่า นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราทุกคนอาจจะต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ